ขณะที่พลตรีหม่องชิตตู่นะครับผู้นำ บี จี เอฟ ก็ยังคงสั่งการให้กองกำลังทหารพร้อมกับอาวุธครบมือ เข้าไปในเมืองชเวก๊กโกเพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ขบวนการค้ามนุษย์ ปฏิบัติการในครั้งนี้สามารถนำชาวต่างชาติหลายประเทศ ออกมาจากที่ทำงานตามอาคารต่างๆนับ แต่ละหลังเนี่ยจะมีมูลค่านับสิบล้านร้อยล้านบาทนะครับนี่ คือทั้งกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ ทั้งกะเหรี่ยง บี จี เอฟ กวาดล้างแก๊งคออย่างต่อเนื่อง ก็ยังคงเป็นคำถามนะครับว่าทำจริง หรือเป็นแค่เพียงฉากหน้ากันแน่ ในเมื่อกะเหรี่ยงทำจริงขนาดนี้หม่องชิตตูก็บอกว่ามีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาแบบนี้ จะยังคงถูกออกหมายจับ จากไทยอยู่หรือเปล่า รังสิมันต์โรมก็ขยี้ทุกวันนะครับ ว่าถ้าเราจะแก้ไขปัญหาจริงๆเนี่ย ต้องจับคนนี้นะครับ เพราะเขาเป็นหุ้นส่วนกับชเวก๊กโก ไม่ได้เป็นแค่เพียงคนให้เช่าที่ดินตามที่เขากล่าวอ้าง นักข่าวก็เลยไปสอบถามพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ บอกว่าคดีดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องนอกราชอาณาจักร อัยการก็เลยมอบหมายให้ ดี เอส ไอ เป็นผู้ดำเนินการสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐาน ที่มีความเชื่อถือว่ามีการกระทำผิดค้ามนุษย์ทั้งคนต่างชาติและก็คนไทยแต่ยังมีประเด็นที่ยังคงละเอียดอ่อนทางอัยการจึงอยากรวบรวมประเด็นต่างๆเพิ่มเติมก่อนที่จะเสนอศาลออกหมายจับต่อไป คือพูดก็พูดนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ยังไม่ได้ไปขอศาลออกหมายจับหม่องซิตูเลยนะครับ แล้ววันนี้ที่เป็นไฮไลท์เลย ที่สำนักงานคดีกองค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษ อาคารศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ มีการนัดหารือระหว่างอัยการกับ ดี เอส ไอ เป็นครั้งที่สาม ปรากฏว่าการหารือในวันนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปครับ ประชุมกันสามรอบแล้วนะครับหนึ่ง สอง แล้วก็สาม ยังไม่มีแม้แต่ข้อสรุปว่าจะ ขอศาลออกหมายจับหม่องซิตู หรือเปล่า มันไปติดขัดอะไรมันไปชนตอตรงไหน น่าสนใจครับ